อันแรกมีอะไร อุ้ย
โอ้ปลาปลาปลาเอ้าปลา
อะไรพ่อโอ้ยปลาอะไรพ่อ
ปลาหัวเหลี่ยมให้นะ
ปลาอะไร
ที่ปลากะ
คิดว่า
เหียง
กุ้งย่างกุ้งเผา
โอ้
เทเลยครับ เทเลย โอ้ย อือหือ นี่สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีของเด็ดนะครับผมจะเป็นอะไรต้องรอติดตามนะครับโอ้แถบนี้สะอาดหมดเลยเนี่ยเมื่อคืนฝนตกนะครับดูพื้นเปียกหมดเลยโอ้นู่นพ่ออยู่นู่นโอ้พ่อสะอาดเลยเนี่ย
ฮะ
สะอาดเลย
ทำไมขาดอ่ะ
ทำไมพ่ออันนี้ทำทำไมเหรอ
ทำทำนี่ก็ยุ่งเยอะ
อ๋อให้มันโล่งๆเหรอ
เออมันลงหน่อย
เออนี่แถวนี้โล่งหมดเลย
ลงหน่อย
เออแล้วพ่อแล้วกล่องเมื่อเช้าน้องเคยเอามาไหมกล่อง
มีห้าในกล่องยังหู
ก็ไอ้ของอร่อยของอร่อย
ฮะ
ของอร่อยไป
จำฮะหนู
ผมให้น้องเขยเอามาเมื่อเช้า
อืม
นี่ว่ายกไว้ให้พ่อหน่อยอันนี้เขาเรียกว่ากล่องสุ่มอาหารทะเล
กล่องชุมไม่ยังไงฮะ
กล่องสุ่มเนี่ยก็คือพ่อจำได้ไหมที่เราไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ว่าเป็นคำเป็นคำอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นเชฟเขาจะเอาอะไรให้เรากินเราไม่รู้ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันพ่อเราต้องลุ้นว่าข้างในมีอะไรเราซื้อมาเป็นกล่องเราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรเราต้องลุ้นเอา
อืมกะ
ครับ
กล่องอะไรนี่
อันนี้ราคาห้าร้อยแล้วก็จะมีค่าส่งนี่
กระทงเนี่ยนะ
สองร้อยเจ็ดสิบห้ารวมก็
อ๋อ
เจ็ดร้อย
สองห้าสองห้าเจ็ด
<laughs> รวมก็เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทพอดีอันเนี้ยที่ผมซื้อกล่องสุ่มมาเพราะเมื่อวันก่อนผมไลฟ์สดแล้วก็มี เอฟ ซี แนะนำมา
อืม
ว่ามีกล่องสุ่มนะพี่เอาเปิดเอากล่องสุ่มมาเปิดกับพ่อหน่อยเงี้ย
อ๋อกะ
ผมก็เลยจัดให้
เออเอามาก่อนนักกันเนอะ
นะ
อย่างนั้นนะฮะ
นี่มันมันมีน้ำแข็งมีอะไรด้วยมีอาหารทะเล
ทะเล
ไปเดี๋ยวเปิดดูไหม
ปืนเนาะปืนปืนไว้แค่นี้เนาะ
มา มาครับมาดูกันว่ากล่องสุ่มห้าร้อยบาทข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับผมเอาครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องสุ่มกันนะครับปาดเลยปาดกันปาดกันเอานะ
เอา
แดนแดนแดน
ยกเลย ปืด
แดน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 ตึ๊บโอ้โอ้เป็นน้ำแข็งอีก
โอ้ แข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งให้ใส่ถุงมือหน่อยไหม
ฮะ
มันเย็นอะใส่ถุงมือดีกว่าใส่ถุงมือหน่อยใส่ถุงมือหน่อยมาอันแรกมีอะไรอุ้ย
โอ้ปลาปลาปลา
อะไรพ่อ ไหน
นี่นี่มีถุงกั้นวะนี่
อ๋อ อ๋อเป็นถุง
เออ
เห็นแล้วครับเป็นปลาครับผม
นั่นของจะออกเลย
โอ้ย
เอ้ากุ้งก็มีดึกเอา
เออเอาเลยเอาเลย
เอาอาโดนในกวนใหญ่ขนาดเท่า
โอ้โห หนึ่งสองโอ้
อ๋อไปหมดแล้ว
โอ้มันหลายอย่างอยู่นี่อุ้ย
อันนี้อย่างปลาหมึก
หมึกหมึกหอมพ่อ
โอ้โหหอม
เฮ้ยหมึกมันแตกเนาะ
อืม
ไอ้ดำๆนี่คือหมึกมันนะน่าจะเป็นหมึกหอม
หอมปลานะครับปลาปลา
ว้าวปลาอะไรพ่อ
โอ้ปลายังปลาหัวเหลี่ยมนี่นะ
ปลาอะไร
หัวเหลี่ยมโอ้
อันนี้เขาเรียกว่า
โหเนี่ย
ปลากระพง
อ๋อปลากระพง
ครับนี่ส่วนใหญ่เขาเอาไปทอดพ่อเอาไปทอดแล้วก็ไปนึ่งมะนาว
อ่า
สุดยอดเนื้อจะหวานมาได้แล้วครับปลามีอะไรอีกนี่อันเนี้ยอันเนี้ย
เหมาะนะ โอ้
อันนี้อะไรเนี่ยพ่อรู้จักไหมอ่ะพ่อคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ยังน่ะ หอยกะ
อ่าหอยหอยอะไร
หอยเปียบ
หอยไป นี่ครับหอยเชลล์ครับผม
หอยหอยหอย
ออกไว้ก่อนออกไว้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็ได้อะ
โอ้หอยฮะ
หอยออกก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าทั้งหมดเราได้อะไรมั่งนะครับอันนี้ออกก่อนหอย เอาหอยพ่อไม่กินทำไง
อืมพอผมกินหอย
เดี๋ยวเอาไปบ้านดีกว่าเนาะ
อืม
อ่ะพ่อคิดว่าเป็นอะไร
อืมขี้ปากอะ
คิดว่า <laughs> อันนี้หอยนางรม
ฮะ
นี่
แล้วก็เป็นหอยก็
หอยนางรมไอ้ที่มันเป็นฝาอีกใหญ่ที่ไปกินที่ผมกินน่ะแต่นี่เป็นตัวเล็กไง
อ๋อ อ๋อเออเออพวกเองอ่ะอ๋
เอออันนี้แล้วเขาเคาะกินน่ะนี่หอยนางรมหนึ่งกล่องครับ
อ โอ้มันก็มีเยอะขนาดนั้น
เยอะอยู่
นี่
นี่
ปูลายปูลายปูลาย
ปูอันนี้เป็นปูหิน
ปูหิน
ปูอะไรสักอย่างอ่ะโอ้ยปูสามตัวครับผม
นี่ครับ
ต่อไปเป็น อ่ากุ้ง
ต่อไปของกุ้งกุ้ง
กุ้งอันนี้จะเป็นกุ้งก้ามกราม อ่านี่ กุ้งก็เยอะอยู่
โอ้เยอะกะ จะเชี่ยงแล้วนี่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 
นี่
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้กุ้งก็เยอะอยู่ครับ
อืม
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มก็ให้คุณผู้ชมตัดสินเอาเองนะเดี๋ยวเรารวมๆกันไว้มา
โอ้ ใหญ่
นี่
โอ้
รวมๆก็ได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะทำอะไรกินดีพ่อเออนี่นี่ผมขอนี่
ไหน
ปลานี่เดี๋ยวผมเอาไว้ทำอีกเมนูหนึ่ง
ปลาปลาปากเหลี่ยมอ่ะ
ครับ <laughs> ปลากระพงเดี๋ยวผมจะทำเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวให้พ่อชิมเอาไว้เมนูหนึ่ง
ปลากระพง อ๋อ อืม
หอยไม่กินเนาะเดี๋ยวเราคัดออกก่อนไหมคัดออกก่อนอ่ะ
หอยหอยไม่กิน อืมข้าเราหอยออกกัน
เหลือสามอย่าง
สามอย่างโอ้
เอ้ยเราได้กี่อย่างเนี่ยหอยนางรมหนึ่งหอยเชลล์หนึ่งปลาสามหกอย่างรวมค่าส่งก็เจ็ดร้อยกว่าบาทคุ้มไม่คุ้มก็คุณผู้ชมลองดูนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าราคาแต่ละอย่างมันเท่าไหร่นะ
อืม ลายลายอย่างอยู่ อืมครับหมูหมูราคามาหน่อยอันไหนเพียงอันไหนถูกไปอ่ะ
อ่าใช่ ใช่ครับเหลือสามอย่างพ่อทำอะไรกินดี
ว่ามึกเนี่ยยากนะ
ย่างเหรอ
ย่าง พอก็เห็นเขาย่างละแต่จะอร่อยอยู่นะ
อ๋อเคยเห็นเขาย่าง
เออก็เห็นเขาย่างละ
อ๋อพ่อได้สุดเหรอ
ไล่สูตรเขาละ ลองลอง
<laughs> อ่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ย
กุ้งกับปูนี่ย่างด้วยกันนะกะ
ย่างกับหมึกเหรอ
เอออย่างกับหมึกอ่ะ
เฮ้ยพ่อปูเนี่ยผมว่าเรานึ่งดีกว่า ถ้าย่างที่เราเคยย่างเนื้อมันหายอะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นึ่งเอาดีกว่า
หนึ่งหนึ่งเอาเนาะปูนี่เนาะอันนั้นกุ้ง
เนาะ เรานึ่งปูสามตัว
สามตัว
ย่างกุ้งกับหมึก
เออเนี่ย
แล้วก็ทำน้ำจิ้มรสเด็ด
ทำน้ำจิ้ม
ไป ลองบาดมือแล้วพ่อนะ โอ้โหใหญ่อยู่นะ
โธ่
เขาเรียกหมึกหอมพ่อเงี้ย
หอม
ตัวมันจะไม่เหมือนที่เราเคยกินที่ยาวๆ
ที่ จะกาไปกินที่ห้างอะไรอย่างก็มึกอย่างพัดมึกอย่างก็
อ่าโวยวาย
อ่ะน่ะ เออน่ะ
คนละอย่าง โอ้ถูกกรอบนะพ่อเนาะ
อืมกรอบรู้
อ๋อผ่าอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไง นี่
อืม
มีขี้มันด้วยนี่
โอ้ผ่าแล้วก็ทำความสะอาดเนาะ
อืมอันเขาทำต้องร่างสะอาดก่อนเลย
โอ้ย ดูกรอบๆเลยหมึกหรือขี้มันไม่รู้นะ ไม่รู้จักกันนะ
มันก็ได้กินเนาะ
อืม
เนาะ
ผมว่าน่าจะเป็นหมึกมันแหละครับ
เนี่ยอันดำๆเนี่ย
ดำๆเนี่ยอืมอะไรพ่ออ๋อกระดูกมันเหรอ
นี่ อันนี้เป็นกระดูกมันอะไรยังมันหุ่นอะไรเนี่ย
โอ้ยเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมไหนพ่อดูหน่อย
อืม นี่
อืม แข็งไหมน่ะ
แข็งปึ๊กนะเนี่ย
โอ้
ไหนกระดูกมันอ่ะ
กระดูกมันเหรอ ลอกตัวนี้ออกด้วยเนาะ
อืมเราเราเราออกหันเข่าเราอันนี้นะ
ครับ
นี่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 
โอ้อันนี้มันจะไม่เหนียวไงพ่อ น่าจะตัวนี้แหละตัวเหนียวมันนะ
นี่นี่นี่เนาะเนาะ
อืม
ใส่เมียนเตี้ย
เออก็ดูน่ากินเลยนะขาวๆเลย
อืม
ต่อไปเราจะมาทำอะไรน้ำหมักหมึก
ปักหมึกขมิ้นขมิ้น
มีอะไรบ้าง ผงขมิ้นเนาะ
ผงขมิ้น นี่
โอ้ยนี่มันสูตรครัวไผ่นี่ครับมีผงขมิ้นด้วย
ต่อไปซีอิ๊วดำนะครับนี่
ซีอิ๊วดำ อืมนี่เนาะหมักอย่างนี้เลยเนาะ
มักอีกอ่ะ
หมักด้วยซีอิ๊วดำผงขมิ้น
ซีอิ๊วดำผงขมิ้น
เกลือชูรสอ่ะยังไม่ใส่
เนี่ย ก็เริ่มใส่ใส่
สูตรเขาเป็นอย่างนี้เหรอพ่อ
ชุดเขาอีนะ มักไว้ก่อนเนอะต่อไปไปนึ่งปูนะ
โอเคไปนึ่งปูกันครับ
ไปไปนึ่งปูก่อนนี่ครับกระทะใหญ่น้องเต๋าแล้วครับผม
ใช้กระทะใหญ่นะครับปูแค่สามตัว <laughs> ลองซึ้งเหรอ
ซึ่งซึ่ง
อ่านึ่งกี่นาทีดีพ่อ
ประมาณสิบนาทีกัน
สิบนาทีเนาะ
ประมาณนั้น
ปูมันสุกง่ายอยู่แล้ว
เอาละครับนะครับใส่ปูลงไปนะครับ
โอ้โหปูตัวใหญ่มาก <laughs> เรามาเป็นกล่องสุ่มไงเดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยแก้มือเป็นแบบปูใหญ่ๆปูอลาสก้าพ่อเคยกินปูอลาสก้า
ฮะ
ปูอลาสก้า
มันก็กิน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหามาปูอลาสก้า
เขาท่านไหวไหวไหวโต๊ะไหวนั่นขึ้นบ่
เออเอาท้องขึ้นไหม
เออท้องขึ้นบ่
กลัวน้ำไหลนะ
เออน้ำมันมันอะ
เออกลัวมันกลัวอะไรมันไหล
เออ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 
เพราะตอนนั้นกุ้งไง
กุ้ง
มันไหล อ่าอย่างนี้อ่ะ
ปูชุ่มนะครับผม
ปิดฝาไว้ครับผม
ปิดฝาไปก่อน
ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะครับก็น้ำจิ้มสามรสธรรมดานะครับผมมีกระเทียมครับรากผักชีแล้วก็พริกพริกนี่ก็จัดไป ห้าหก เม็ดครับ
อืมว่า
เกือบสิบเม็ดไม่มีน้ำตาลปี๊บนะครับใส่น้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปก่อนเลยมันจะได้โขลกง่ายนะครับผมแล้วก็โขลกเลยครับ นี่ประมาณนี้ครับต่อไปปรุงรสครับผมใส่น้ำมะนาวลงไป จืบโอ้โหดูดิน้ำเน้นๆ โอ้ยพ่อกินน้ำลายแล้วปกติพ่อกินมะนาวใช่ไหม
อืมทำไร อ่ะเอาเลยเอาเลย
ผมก็ลองหน่อย แต่ผมใส่น้ำตาลแล้วกัน
นี่กินเปล่าก่ะ เปล่ากินเปล่า
<laughs> มา
อ่ะน้ำลายไหลเหมือนน้ำเนี่ยนะ
อ่า ปรุงรสต่อครับผม นี่เป็นชูรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ อืม เรียบร้อยครับผมน้ำจิ้มสามรสกินกับอาหารทะเลเราครับผ่านไปแล้วนะครับสิบกว่านาทีมาเปิดดูครับแดนแดนแดนฟรึบ
เอา ปืนแล้วครับผม
ว้าว
กินปูเลยมาเลยกินปูมาเลย
กินปูกินปู ลองลองกลับด้านดูหน่อยไหมพ่อ เป็นไง โอ้นี่แดงแล้วแดงแล้วสุกแล้วเรียบร้อยครับผม
นี่ สุกแล้วเนาะ อะไรอะไร
ต่อไปก็ย่างหมึกเนาะ
ย่างมือก่อน
มาครับผม
ย่างมึกแล้วครับ
ครับเออ สองตัวนี้ประมาณกี่บาทไม่รู้นะ
อืมโอ้โห
คุณผู้ชมที่รู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับผม
ราคาหมูตัวเนอร์อะไรกี่ราคาเนี่ย
สองตัว โหนี่ย่างไปสักพักนะครับเหมือนตัวมันจะงอเนาะ
อืมตกมันงอพลิกเลยปะพลิกเนาะ
มานี่กลับกลับด้านครับครับ กลับด้านดูครับผม เป็นโอ้สวยงาม สวยงามอยู่พ่อสวยงามอยู่ อืม แบบนี้เขาเขากินสดก็มีนะพ่อนะ
น้ำ มือกะ
ครับหมึกหมึกอย่างเงี้ยกินสดๆเลยมันจะกรึบๆแต่นี่มันหมึกมันไม่ค่อยสดเนาะ
อ๋อ อืมสด
แล้วก็มาย่างก่อนดีกว่าเฮ้ยใส่ไอ้หนวดเลยไม่เป็นไร
เฮ้ย ลงไปลงไปละ
ให้ให้อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเตา <laughs> ให้เจ้าเตากินไป
แม่นแม่นแม่น จะเตาไว้
นี่โอ้โหนี่นี่สีเหลือง มีรอยไหม้หน่อยโอ้โหหอมๆเลยแหละ
นี่เนี่ยไปชุบด้วยนี่
หนวดยังไม่สุกครับเอาละครับอันนี้เราย่างไปสิบกว่านาทีครับผมในสุกแล้วดูเหลืองอร่ามฉ่ามเลย
นี่ครับ
โอ้สวยงาม
สุกแล้วสุกแล้ว
ดูไอดิดูไอพุ่งดิ
นี่
สุดยอด
ว้าวเอาเอาที่
อืม โอ้โหนี่ฮอดูหน่อย
นี่
น่ากินมากน่ากินมากเอาต่อไปเดี๋ยวไปเที่ยวพม่า
ย่างกุ้งอ่ะ
ย่างกุ้งย่างกุ้ง นี่ใส่นี่เลย ย่างกุ้งนี่ไฟแรงเลยครับ จริงๆถ้าจะให้ย่างให้อร่อยต้องตัวใหญ่กว่านี้นะพ่อ
ไข่อะไข่อะ
อ๋อไข่ไข่
ไข่เอาเจอเนี่ย
โอ้ดูหนวดไปละหนวดงอละ
เออเริ่มละเริ่มละออกเปลี่ยนสีแล้วครับอ่านี่
ตัวสุดท้ายนี่กุ้งก็ได้ประมาณนี้ครับผมโอ้อิ่มอยู่
โห
เนาะมีปูมีหมึกมีกุ้งนะครับมันจะมีหอยเชลล์แล้วก็ปลากระพงหอยนางรม
อืม หอยในช่องอย่าง
ครับเดี๋ยวปลากระพงไว้ทำเมนูเด็ดให้พ่อชิมนะครับเอาครับเดี๋ยวเราจะมากลับด้านกุ้งกันครับผมได้อยู่สวยงามสวยงาม นี่ ร้อนร้อน ทีนี้ตัวสุกๆอืมหัวมันนะเพราะกุ้งนี้หัวมันจะมัน
ก็กุ้งนี่มันค่ะนี่ เนาะ
กุ้งย่างย่างกุ้ง
ย่างกุ้งย่างกุ้ง
อีกสักหน่อยครับเดี๋ยวก็ได้แล้วครับผม
กินในชุดยอด
มาสุกแล้วครับ
หอมขนาดเอาละครับชัวร์ครับผม
มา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  ตึนตึนตึนโอ้ยเทเลยครับเทเลยโอ้ย อือหือนี่
ย่างกุ้งย่างกุ้งกับปูปลาหมึก
วันนี้จัดเต็มอาหารทะเลครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะครับผม
ยอดวันนี้ จิ้มนะ
วันนี้ทะเลเดือดพ่อเอาไหนก่อนเอาไหนก่อน จัดไป
อันนี้ก่อน
มือเหรอ
หมึกนี่ก่อน
โอ้ยโอ้ยชิ้นนี้โอ้ดูดูไอมันดิเฮ้ย
เดี๋ยวหูไม่ไหล
อ่าต้องต้องกัดดูเนาะมันจะเหนียวหรือเปล่าเหนียวหรือกรอบครับเป็นไง
อืมกันดูก่อน นี่ครับ
อืม โอ้ยได้อยู่
อืมโอ้ย
เปื่อยเหรอ
มากรึบกรึบอืมเหมาะเหมาะ
คือคืออืมไม่เหนียวไม่เหนียว
อืม
เฮ้ยยังไม่ออกท่าเลยเกือบลืมเนี่ยเป็นไงเอ๊ะ
อืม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 
เป็นไงเป็นไง อืม
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด โอ้ เข้ากับน้ำจิ้มเนอะกลิ่นหอมขนาดนะ
หอมเหรอกรึบๆเลยดิ
เอากรึบๆดีเนอะมันเหนียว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 โอ
ไม่เหนียวเนาะโอ้ยดูแล้วเหมือนจะเหนียวมันไม่เห้นียวนะครับ
นี่นะครับปลาหมึกนะครับ
น่ะ
อืม
นะพ่อลองลองลองแกะแกะปูหน่อยไหม
เหมาะ ปู
ฮะไหนไหนข้างในเป็นยังไง
โอ้ ปูน้ำเกยเนอะปูน้ำเกยอะไรกินนะครับเนี่ยโอ้ย
อืม แน่นี่พ่อดูพ่อดูพ่อดูดูข้างในจับดูเนี่ยจับดู
ทอดทอด นี่นี่นี่ นี่หนึ่ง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 
เนื้อเนื้อนั่นแหละเนื้อ
อืม
ดูเนื้อหน่อยเนื้อหน่อย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ
ครับจิ้มน้ำจิ้มหน่อยครับ
อืม
นี่หยิบได้ไหม
นี่ นี่
โอ้เนี่ยเนื้อเป็นเส้นเลยนะ
เอาละครับปูปู
อืม
อืม
เป็นไง
หนึ่งบาทขนาดละ
หวานอยู่เหรอ
อืม หนึ่งขนาดกันเนอะ
เขามีตรงครีมตรงอะไรน่าจะมีอยู่นะ
อืม
นี่ลองลองแกะดูเพราะมีไหมเนี่ยนี่ต้องใช้อาวุธแล้วครับอืมแข็งอยู่
อะไร
โอ้ได้อยู่อ๋อยังเป็นเนื้อเนื้ออยู่ครับ
นี่ นี่ นี่
มันมีเส้นข้างในด้วยนะพ่อนะ
อืม เนี่ยเนี่ยออกมาละเช่นมันอะ
อ๋อออกแล้วออกแล้ว
นี่
อ่า
โอ้ เข้าไปยังก็กินมัน
กินมันกล้ามมัน
กล้ามมัน
อืม
อืม
หวานไหม
เหมาะ
มาไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมเอาครับผมมา จัดดูขอลองปลาหมึกเหมือนพ่อแล้วกัน
เอาเลยเอาเลย
มันชิ้นนี้เลยนะ นี่ ลองดูครับ จะเหนียวไหมดูพ่อกินไม่เหนียวนะ
กินน้ำเหนียวเนอะเหมาะอยู่เนาะ เพิ่งเขียวอ่ะ
อืมไม่เหนียวกรึบๆเนื้อขาวๆเลย อืม อืม
อืม
หวานไหม
อืม ผมก็อร่อย
หมึกไม่เหนียวนึกว่าจะเหนียว
เหนียวเหนียว
อืม ขอลองปูหน่อย โอ้
หม้อเนอะปูเนอะ
ครับโอ้ของพ่อมีไข่นะไอเนี่ยไข่มันนะพ่อ
อืม นี่อ่ะ
อืม อืม
อืม
<laughs> มาครับกินทะเลกันวันนี้ หักงี้นะ
อืมมันในความอร่อย กินปูนะ
อืม นี่
อืมกินหม้อขนาดปูเนี่ย
เนี่ยคุณผู้ชมดูเนื้อมันดิ
อ
เนื้อืขาวๆอ่ะ
ม
จิ้มจิ้มหน่อย นี่ลองบีบเนื้อออกมาดิโอ้โห อือหือเนื้อเยอะมาก อืมพอดูเนื้อมันดิ
อืมน่าขนาดละอืม
เนื้อเนื้อปูมันเยอะจริงคุณผู้ชม
อันนี้หนวดปลาหมึก
มือครับ
หนวดก่อน
เอาเลยกินเลยครับพ่อ
นี่ครับหนวดปลาหมึก อืม
นี่นี่ปูมีอีกนะ
หัวอืมเออ
ครับ ถ้าเราไปย่างนี่มันแห้งป่ะ เอาหนึ่งเนี้ย
อืมเนี่ยเนี่ย เท้ายางแห้ง
ครับ
นึ่ง
หนึ่งนี่ เนื้อปูเน้นๆอืม
อืม มันเป็นอย่างมันอ่ะ
อืม
ก่อนพวกนั้นสองอันก่อนเนี่ย
หลังหลังมืออะ
อืม
อะไรมาคุณผู้ชม
เอากุ้ง
แกะได้ไหม
ได้กันอืม
อืมนั่นแหละ อืมแบบ จริงๆอ่ะ กุ้งเนี่ยต้องแกะๆกินๆน่าอร่อย
อืมเนี่ย
ถ้าแบบเอามาแบบเยอะๆแกะไว้จับกินจับกินอย่างเงี้ยมันก็ไม่อร่อยนะ
มันมันหูมันเนี่ยอืม
ครับ
อืม ชุ่มชุ่มมันได้กินชุ่มชุ่มทะเล
เลย อันนี้กล่องห้าร้อย กล่องละพันก็มี
เราไปเลยละ
ลองไหมลองพันดูไหมมันไม่เหมือนกันนะแต่รอบไม่เหมือนกัน
อืม ฮะ ถ้ากวางท่านในมันมีอย่างเงี้ยมา
อืมลองไปลุ้นเอาอ่ะมันสนุกตรงนั้นลุ้นเนี่ย
อืม กำเนิดกำเนิดตุ่นด้วยมั่วยุงนะ
เดี๋ยวไว้ไว้จัดมาเนาะ
อืม นี่นะครับ
อืม ต้องมีกุ้งอีกอย่างหนึ่งเพราะกุ้งแม่น้ำอ่ะตัวใหญ่จะมันกว่านี้ หัวมันอ่ะ
อืม
เขาผ่าแล้วก็ย่าง อันนั้นสุดยอดเลย อยากชิมไหม
เท้าผ่ามันออกหมดแล้วครับ
อืมผ่าครึ่งเนี้ยแล้วก็ไปย่างไฟมันมันจะอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ
สุดยอดเหมือนกันก็
อืม เออ ตัวนี้หมกหาเนอะมันหา
หัวมันใหญ่อ่ะ
อืมมา
หลายๆคนสงสัยว่า ไม่ชวนแม่มากินแม่ไม่ค่อยชอบนะครับของทะเล
แม่นนะ
อย่างกุ้งเนี้ยซื้อมาให้กินตัวสองตัวฮะ
เจ็ดสองตัวนะกินนะ
อืม
กินนัก
ไม่อมคาวแม่ไม่ค่อยชอบ พ่อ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 ก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหม
เอามักอ่ะ ชอบกะ
ไม่ชอบมันน้อย
ถ้ามันน้อยก็กิน
นี่อันนี้เป็นมันมัน
นี่ครับ มันปูอ๋อในเนื้อปู
เนื้อปูนี่มันปูครับ ไข่ไข่ไม่มันลองหน่อย อืม อืมมันมัน
มัน
อันนี้กินครั้งเอ้ยอันนี้กินครั้งแรกนะไข่ปู
ไข่ปูเหมาะเนอะมัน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 กรอบไปนะ
ว้าว อืม อืม อืม
นี่นะครับ เนื้อเนียนๆเนื้อปู
เนื้อปูเนื้อปู อืม
เนาะ
แล้วถ้าอยากกินมันกุ้งเยอะๆก็นี่
มาบ่อย
มันกุ้งพี่พลอยไง
เนี่ยเนี่ย
<laughs> โอ้ยโฆษณาให้แกเลยใครสนใจนะใครสนใจนะครับมันกุ้งนะครับมันกุ้งมันปูพี่พลอยก็ไปอุดหนุนพี่พลอยได้นะครับ
ของ ของน้องพลอยอ่ะ น้อง น้องพลอยก็ทำมันกุ้งก็อร่อยของเนอะ
ใจดี อร่อยอร่อย
กับข้าวน่ะข้าวเหนียว
อืม
ก็ไล่
ข้าวเหนียวอร่อย
กับข้าวหุงก็ไล่อันนั้นมันก็ทำฝีมือก็สุดยอดขึ้นเนอะ
มื้อเช้าง่ายๆนะ
เออง่ายๆนะอร่อยนะ
มันกุ้งมันปู
พอชอบอยู่ พอชอบแต่มันเรื่องมี
คุยข้าวเหนียว
เรื่องในเชียงน่ะมีนะเนอะ นี่นะครับ
เดี๋ยวอุดหนุนไงหน่อย
นี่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  กุ้งนะครับผม
อืม
อันนี้คุณอ่านบ่
หืม อันนี้เหรอ พ่อเอาเลยผมไม่กินละ
นี่อย่างมันก็มาหู้นี่ กินไปละเดี๋ยวมามาหู้นะครับ
อันนี้อยู่ข้างหลัง
อืม
หมึกอะ โอ้สะใจนะพ่อเนาะ
ครับผม
กล่องสุ่มนะครับก็ยังจะเหลืออีกเมนูหนึ่งก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับชมทะเลนะครับผมจุดข้อไผ่นะครับเอามาใจครับ <laughs> จุดทะเล
สุดทะเล <laughs> วันนี้สุดทะเล
จุดทะเลวันนี้